ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เพชรสุขสรรค์สุขณัฐเศรษฐ์ ก่อนชมคลิปนี้ ให้คุณผู้ชมกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเล่านิทานเรื่อง สุนัขกับเงา นิทานก่อนนอนพร้อมข้อคิดดีๆสำหรับลูกน้อยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผม เมื่อลูกน้อยเกิดงอแงไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนตอนกลางคืน บอกเลยว่าการเล่านิทานเรื่องนี้เนี่ยนะครับ คือตัวช่วยชั้นเลิศที่ทำให้เจ้าตัวเล็กเคลิ้มมาแล้วนักต่อนัก วันนี้เราจะมีนิทานเรื่องสนุกๆมาฝากกัน นั่นก็คือเรื่องสุนัขกับเงา นิทานอีสปก่อนนอน พร้อมภาพประกอบและข้อคิดคติสอนใจดีมาฝากกัน จะสนุกสนานฟังเพลินขนาดไหนเราไปดูกันเลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ พงหญ้ารกข้างเมืองใหญ่ มีสุนัขจรจัดตัวหนึ่งกำลังนอนหมดแรง เพราะไม่มีอะไรตกถึงท้องมานานหลายวัน มันจึงวางแผนเข้าไปขโมยอาหารในตลาดสดมากินประทังชีวิต และโชคดีที่ได้เนื้อชิ้นโตมาโดยที่ไม่มีใครจับได้ ในระหว่างที่เจ้าสุนัขกำลังกลับไปยังที่พัก มันได้เดินผ่านสะพานข้ามลำธารเล็กๆแห่งหนึ่ง แล้วเหลือบไปเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำ ก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นสุนัขอีกตัวที่ออกหาอาหารเหมือนมัน แต่สุนัขตัวนั้นกลับมีเนื้อชิ้นใหญ่โตและดูน่ากินของตัวเอง ทำไมหมาตัวนั้นถึงได้กินอาหารที่ดีกว่าของข้า ข้าไม่ยอม ข้าขโมยเนื้อมาจากตลาดได้ ข้าก็ต้องขโมยเนื้อจากมันมาได้เหมือนกัน เหมือนเจ้าสุนัขคิดได้ดังนั้น เหมือนมันอ้าปากเห่าเงาของตัวเองอย่างดุดัน แล้วนั้นก็ทำให้เนื้อที่มันคาบเอาไว้ร่วงตกหล่นไปในลำธารแล้วจมหายไป
อะไรกัน หมาตัวนั้นหายไปไหน แล้วเนื้อของข้าล่ะ เนื้อของข้า
เจ้าสุนัขร้องอุทานเสียงดัง ก่อนจะรีบวิ่งตามหาชิ้นเนื้อที่หายไป ระหว่างนั้น เมื่อเจ้าสุนัขได้มองไปยังลำธารอีกครั้ง มันก็ได้ค้นพบว่า สุนัขอีกตัวที่เห็นก่อนหน้านี้ คือตัวของมันเอง สุดท้ายเจ้าสุนัขก็ได้แต่เดินกลับที่พักไปด้วยความสิ้นหวังและหิวโซเช่นเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งของที่เป็นของซื้อของขายตามร้านค้านั้น ถ้าอยากได้ต้องรู้จักเก็บออมเงินไปซื้ออย่างถูกต้อง ไม่ใช่ลักขโมยมาโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่อย่างนั้นชีวิตก็จะพบกับจุดจบที่เลวร้าย ยิ่งเกิดความโลภมาก อยากได้ของคนอื่น มาครอบครองทั้งๆที่ตัวเองก็มีอยู่แล้ว ยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะสุดท้ายแล้ว ตัวเราเองจะไม่เหลืออะไรเลย เหมือนกับเจ้าสุนัขในนิทานเรื่องนี้นั่นเอง เด็กดีทั้งหลาย ก็อย่าลืมหยอดกระปุกเก็บเงินนิดออมเงินหน่อย เวลาอยากได้ของเล่นกันด้วยนะครับ แล้วจะได้รู้ว่าการซื้อของด้วยเงินเก็บของตัวเองเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆเลยนะครับ ก็เล่าจบนิทานเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ กับเรื่องสุนัขกับเงา ใครที่อยากฟังนิทานเรื่องไหนที่คุณผู้ชมสนใจ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีนิทานเรื่องใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกันตามปกตินะครับ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ในช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเพชรสุขสรรค์สุขนรเศรษฐ์ทางช่อง Facebook TikTok และ YouTube ด้วยนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่มารับชมคลิปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ